สวัสดีชาวเกมเมอร์นะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันกับเกม Ragnarok V Return นะครับสำหรับตัวเกม Ragnarok เวอร์ชันนี้นะครับ ก็จะเป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดเลย ที่มาเปิดทดสอบอยู่บน store ไทยเรานะครับใครที่สนใจเนี่ยลิงก์โหลดจะอยู่ใต้คลิปด้านล่างเหมือนเดิมนะครับ ตัวเกมนี้ก็สร้างมาจาก IP Ragnarok อีกเกมหนึ่งนะครับ แต่ว่ามันจะแตกต่างจากเวอร์ชั่นที่เราเคยเล่นมาก็คือเวอร์ชันนี้สามารถตั้งร้านขายของได้ด้วยนะทุกคน เอาดีนะครับ ส่วนตัวภาษาเนี่ยยังไม่มีภาษาไทยนะครับ ก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะอ่ะโอเค ทีนี้ก็อันนี้จะเป็นตัวละครที่ผมได้ทำการลองเล่นไปนะครับ ก็จะเป็นนักดาบนั่นเอง เดี๋ยวเราจะกดบวกเข้ามาตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะดูนะครับในส่วนของการปรับแต่งตัวละครนิดหน่อยแล้วกันนะสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกๆ สะดวกปลอดภัย แนะนำร้านเติมเกมจอนชาวไร่ มีเกมให้เติมมากมาย อาทิเช่นเกม Ragnarok Origin Summoner War Chronicle หรือว่าเกม Harry Potter Magic Awaken และอีกหลากหลายเกมที่ร้านรับเติม เติมเร็ว เติมไว สะดวกปลอดภัย มีใบจดทะเบียนบริษัทแบบถูกกฎหมาย เติมแล้วไม่มี refund แน่นอน ต้องร้านเติมเกมจอนชาวไร่ครับ พอเข้ามาในส่วนของตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นหน้าเลือกตัวละครนี่ มันจะมีให้เราเลือกนะครับ เป็นตัวผู้ชายหรือว่าตัวผู้หญิงนั่นเองนะครับ ตรงนี้นะ ก็สามารถที่จะสลับสับเปลี่ยนทรงผมได้นะครับ นี่ประมาณนี้อันนี้เป็นทรงผมนะฮะแล้วก็อันนี้จะเป็นสีผมนะครับ นี่จะเอาสีผมแบบไหนล่ะนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นหน้าตานะครับ ปรับแต่งหน้าตาได้ แล้วก็สีข้างในตานะครับ เอาประมาณไหน ส่วนด้านบนเนี่ยจะเป็นหมวกนะครับ รู้สึกว่าตัวหมวกเนี่ยเราจะสามารถเลือกได้เลยนะครับ เลือกเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็นหมวกที่จะให้เราใส่เข้าไปข้างในตัวเกมได้เลยนะครับ ผมจะบอกว่าเวอร์ชันทดสอบเวอร์ชันนี้เนี่ย ตัวเกมแจกค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะมาลองก่อนนะครับ อยากจะมารู้ระบบก่อนก็รีบๆมาเล่นกันนะครับ ตัวเกมนี้จะเปิดทดสอบจนถึงวันที่ 30 เดือนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็รีบๆเลยแล้วกันนะ เสร็จแล้วเนี่ยแล้วก็กดตรงนี้ครับตั้งชื่อแล้วก็กด create ตัวละครเข้าไปด้านในตัวเกมนั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันด้านในเกมอีกทีแล้วกันนะครับ เข้ามาด้านในเกมแล้วนะครับนี่แล้วก็จะเจอกับผู้เล่นคนอื่นๆนะครับที่อยู่ด้านในตรงนี้นะ ที่กำลังออนไลน์อยู่นะครับ ตัวมุมกล้องเนี่ยสามารถที่จะหมุนซ้ายขวาได้นะครับ แบบนี้เนี่ยหมุนซ้ายขวาแล้วก็ขึ้นลงแบบนี้ครับประมาณนี้นะมุมกล้องนะครับ แล้วก็ซูมเข้าซูมออกนะครับนี่เลย ตัวเกมเนี่ยนะครับผมอย่างที่บอกไปว่ามันสามารถตั้งร้านได้ แต่ว่าตัวในส่วนของการตั้งร้านเนี่ยเราต้องตั้งในพื้นที่ที่เขากำหนดเท่านั้นนะครับในตัวเมืองเขาจะมีให้เราตั้งร้านอยู่แต่ว่าผมจำไม่ได้ว่ามันตั้งตรงไหนวะลืมไปแล้วนะครับต้องเปลี่ยน channel ไปดูอะนะครับแต่ว่ามันอยู่ในช่วงทดสอบ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยน channel เนี่ยบางทีมันอาจจะค้างได้นะครับ เพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าอย่าเพิ่งเปลี่ยนดีกว่านะครับผมแล้วก็จะสังเกตเห็นว่าจะมีในส่วนของตัวสัตว์เลี้ยงตรงนี้ครับที่วิ่งตามผมอยู่เห็นไหม เป็นตัวปิโกะใช่ปะนะครับผมจะบอกว่าไอตัวสัตว์เลี้ยงที่เราได้มาเนี่ยเราสามารถขี่มันได้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมกดขี่ให้ดูนะปั๊บเข้าไปนี่ครับเห็นไหม มันก็จะกลายมาเป็นสัตว์ขี่ให้เราทันทีนะครับแต่ว่ามันก็ต้องมีแบบอาหารอะไรแบบนี้ให้มันมากินด้วยนะ ไม่งั้นเนี่ยมันจะหิวแบบนี้ครับ มันจะขึ้นสัญลักษณ์เป็นแบบว่ามันหิวอยู่อะไรประมาณนั้นนะครับผมโอเค เดี๋ยวหมุนมุมกล้องก่อนปั๊บโอเคเฮ้ยเดี๋ยวลงก่อนแล้วกันนะครับ นี่ฟืบหมุนมุมกล้องลงมา ทีนี้เนี่ยในส่วนของตัวเกมนะครับเขาก็จะมีระบบทหารรับจ้างด้วยนะ นี่กดเข้ามาดูในส่วนของตัวทหารรับจ้างนะครับ ตรงนี้กดเข้ามาเลยนี่ครับ ตัวทหารรับจ้างเนี่ยนะเราก็สามารถที่จะกดเลือกแล้วก็ทำการ summon มาได้เลยนี่ครับมันก็จะออกมาแล้วแล้วก็จะทำการช่วยเราต่อสู้ได้นะครับ ทีนี้ก็ ส่วนต่อมานะตัวเกมอย่างที่ผมบอกว่ามันค่อนข้างแจกเยอะมากๆนะตอนนี้นะครับ ตอนที่คุณ login เข้ามาเนี่ยเขาจะมีแจกเพชรนะครับทุกวันเลยนะลองกดเข้ามาดูตรงซองจดหมายตรงนี้นะครับนี่อย่างเงี้ยฮะผมได้มาอีกแล้ว 1,000 ใช่ปะก็กดรับไปเลยครับ 1,000 ruby หรือว่า 1,000 เพชรนั่นแหละนะครับนี่เห็นไหมมันจะเขียนว่า ruby เนาะนะครับโอเคเสร็จแล้วเนี่ยพอเรารับได้แล้วนะครับเราสามารถที่จะมาทำการซื้อของต่างๆจากตรงคาฟ้าช็อปได้นะครับอันนี้จะเป็นแบบว่าให้เรามาทำการสุ่มนะครับหาพวกชุดอะไรต่างๆได้นะครับรวมถึงตัวสัตว์ต่างๆนี่ที่เป็นสัตว์ขี่นะครับแล้วก็เรามาสุ่มได้นะนี่ครับอันนี้เป็นทหารรับจ้างเนาะนะครับแล้วก็มีการ์ดด้วยนะครับ แต่ว่าผมจะไม่สุ่มนะตอนนี้ ผมจะมาซื้อของจากตรงนี้ก่อนนะครับให้เราเข้ามาที่ตรงอีเวนต์ตรงนี้ฮะด้านบนปั๊บติ๊กเข้ามาเลยนะครับนี่แล้วก็กดเลือกซื้อทั้งหมดของพวกนี้นี่ที่มันมีขายอยู่เห็นไหม ออนไลน์วันที่1 2 3อะไรเงี้ยนะครับกดซื้อไปเลยครับทุกคนเพราะเรามี ruby เยอะเห็นไหมเรียบร้อยซื้อแล้วนะครับแล้วก็ส่วนต่อมาซื้ออีกนี่ ruby เยอะอะทำไมอ่ะเนี่ยซื้อไป นี่ครับซื้อให้หมดเลยนี่เราได้มาแล้วกดรับไปดีครับนี่ฮะเห็นป่ะเช็คใน inbox นะครับเดี๋ยวค่อยไปเช็คกดรับไปก่อนนี่โอเคนี้ก็กดรับไปเรียบร้อยแล้วก็ต่อมาครับอันนี้แล้วก็ซื้อไปดิ ruby เยอะอ่ะทำไมอ่ะนี่ครับกดรับไปเห็นไหม โอ้ได้ของแบบชิวๆเลยอ่ะทุกคนนะฮะต่อมามีอะไรอีก Special Gift อันนี้ใช่ป่ะนี่ชุดปีกซื้อไปดิจัดไปครับนี่โอเคอันนี้ด้วย จัดไปเอาให้หมดฮะรวยจัดก็มี ruby นี่ต่อมา Hot Time Event ใช่ป่ะอันนี้ อันไหนวะไม่มีไม่เป็นไรมาดูอันนี้ดีกว่านะครับอันนี้ก็ login นะครับจัดไปแล้วก็นี้ออนไลน์โอเคกดรับไปนะครับเรียบร้อยนี่คือข้อดีของการที่มาเล่นในช่วงทดสอบนะครับได้ของมาเพียบในนี้เราลองมาดูในส่วนของซองจดหมายแล้วหน่อยดินี่ครับโอ้โหของเพียบทุกคนโอ้โหดูดิจัดไปดิครับกดไปเลยครับผมเรียบร้อยโอ้โหได้มาอีก750 diamond นี่แล้วก็อะไรวะเนี่ย มาครับ อ๋อไอตัวนี้ ไอตัว ฉลามใช่ป่ะฉลามนะครับเราได้ฉลามมาขี่แล้วโอเคกดใส่เลยครับใส่ฉลามแทนปิโกนี่ฮะ summon ไปดิครับเพื่อน ปั๊บแล้วก็สวิตช์ไปสลับมาฉลามมาแล้วเราลองขี่ฉลามหน่อยไหม ปั๊บนี่มันไงเท่ป่ะ <laughs> ตอนนี้เรามาดูชุดเราหน่อยดิที่เราได้มาใช่ปะซื้อเมื่อกี้นะครับนี่มันจะอยู่แถวๆนี้แหละนี่ไงมีปีกด้วยนะครับอันนี้คืออะไรวะ กด use ไป max ไปเลยครับปึ๊บ โอเคเรียบร้อยแล้วก็ต่อมาอันนี้เป็นปีกใช่ป่ะจัดไปครับเอ้าโอ้โหนึกว่าจะได้ปีกโอเคน่าจะเป็นการสุ่มหรือเปล่านะฮะโอเคครับได้มาแล้วได้เงินมาอันนี้ด้วยปั๊บจัดไปเป็นกล่องมาฮะแล้วก็เปิดไปเลยครับ ปั๊บโอเคเสร็จอันนี้เป็นชุดนะฮะ ได้ชุดมาแล้วเรียบร้อยนะครับต่อมาอันนี้จะเป็น อะไรวะเนี่ยโอเคโอ้โหกล่องอะไรเยอะแยะไปหมดเลยอ่ะ กดเปิดได้หมดนะครับอ่ะน่าจะเป็นการ์ดเมื่อกี้ที่ได้มาแล้วก็อุ๊ยอันนี้ของดีแน่เลย มาแล้วครับ ปั๊บอู้เป็นไอ้ตัวนี้น่ารักเชียว อ่ะก็เป็นตัวสัตว์ขี่เหมือนกันนะครับ แล้วแต่ว่าเราจะเลือกอะไรนะแล้วก็ได้มาใหม่อีกแล้ว ปึ๊บอุ๊ย อันนี้ทหารรับจ้างเหรอ อู้ใช่เลยทหารรับจ้างนะครับสวยงามมากฮะแล้วก็ต่อมาปั๊บโอ้โหได้ของอะไรมาเยอะแยะไปหมดฮะ <laughs> ก็เอาเพชรรูบี้ที่เราซื้อไปนะเมื่อกี้นะฮะเรียบร้อยกดเปิดให้หมดนี่เนี่ย ปั๊บ โอเคสวยงามโอ้โหเยอะมากนะครับผมทีนี้ก็นี่แล้วก็ลองมาใส่ของดีกว่าครับโอเค ใส่อะไรดีมั่งอันนี้ข้างหลังใช่ป่ะอ๋อแทนตรงนี้ครับอ่ะอันนี้จะดีกว่าหรือเปล่าวะแล้วแต่หน้านี้แล้วแต่ว่าเราจะเลือกนะครับว่าเราจะเอาอันไหนแต่ว่าก็มันก็ไม่ได้ดีอะไรมากมายนะครับโอเคใส่ไปก่อนครับชุดโอเค เปลี่ยนชุดหน่อยนี่ครับก็ได้ชุดใหม่มาใส่ละนะแล้วก็ได้การ์ดมาด้วยนะครับไอ้การ์ดตัวนี้นะที่ได้การ์ดมาใหม่นะครับ อันนี้ก็ถือว่าโอเคนะพูดถึงความสามารถนะครับผมโอเคขึ้นอยู่กับ สายอาชีพด้วยเนาะว่าเราเล่นสายอะไรยังไงนะครับหลังจากเข้ามาเมนูนี้แล้วนะครับเรามาดูด้านบนตรงนี้หน่อยนะฮะเนี่ยมันจะมีนะครับจะเป็นในส่วนของเมนูตัวละครของเรานะครับซึ่งเราจะสามารถที่จะทำการอัพ status จากตรงนี้ได้นะเราก็สามารถที่จะกดอัพเองหรือว่าจะกด auto ก็ได้ครับมันจะมีให้เราเลือกอยู่แล้วว่าเราจะอัพไปทางสายไหนอะไรยังไงนะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครเล่นแล้วล็อกอยู่แล้วนะผมก็แนะนำว่าให้อัพเองก็ได้เลื่อนลงมาด้านล่างนิดนึงครับอันนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของตัวระบบ Life Skill นะครับตัวเกมนี้ก็จะมีระบบ Life Skill ที่เราสามารถที่จะทำการตัดไม้ขุดแร่นะครับหรือว่าตกปลาอะไรได้ด้วยนะครับแต่ว่ามันจะมีในส่วนของไอ้เจ้าตัวค่าพลังตรงนี้ด้วยนะ ประมาณนี้นะครับผมโอเคไม่ใช่ว่าเราจะขุดได้ตลอดทั้งวี่ทั้งวันนะบอกไว้ก่อนนะครับต่อมาก็ด้านบนนะครับอันนี้จะเป็นกระเป๋าเราใช่ปะผมกดเข้ามาดูแล้วนะครับส่วนตรงนี้นะมันก็จะเป็นแบบว่าให้เรามาทำการอัพ skill ได้นะมันจะเป็นแบบว่าช่องทางลัดด้านบนที่เราจะสามารถกดเข้ามานะครับผมก็อัพ skill ตามที่เราต้องการจะอัพครับแต่ละสายมันก็อัพไม่เหมือนกันนะอันนี้เดี๋ยวผมจะอัพตรงนี้ต่อเพิ่มเติมนะครับอัพให้มันเต็มไป นี่โอเคเรียบร้อยนะพอได้ในส่วนของแต้ม skill มาใหม่ก็ค่อยมาอัพเพิ่มเติมทีหลังอันอื่นๆนะครับส่วนต่อมาอันนี้นะก็จะเป็นในส่วนของสายอาชีพนะครับมันก็จะมีบอกนะว่าตัวเกมนี้มีสายอะไรบ้างนั่นเองนะครับก็มี swordsman ใช่ปะนี่ฮะแล้วก็มีโจรนะครับผมต่อมาก็จะเป็น archer นะครับนักธนูนั่นเองแล้วก็ต่อมาก็จะเป็น mage นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นอาโคนะครับหรือว่า priest นั่นเองส่วนต่อมาก็อันนี้จะเป็นพ่อค้าแม่ค้านะครับนี่มันก็จะมีบอกไว้อยู่ว่าต่อไปเนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นสายอะไรบ้างอะไรเงี้ย blacksmith alchemist อะไรเงี้ยนะครับใครที่เคยเล่นนะล็อกอยู่แล้วก็น่าจะเข้าใจส่วนใครที่ไม่เคยเล่นนะครับเดี๋ยวตัวเกมมันก็จะค่อยสอนเราเองนะครับไม่ได้ยุ่งยากอะไรมาดูเมนูเพิ่มเติมนิดนึงนะครับสำหรับเวอร์ชันนี้นะผมก็จะบอกในส่วนที่มันสำคัญก่อนละกันนะครับไอ้ที่มันเป็นไฮไลท์ของเกมนี้ก็คือมันจะสามารถตั้งร้านค้าได้อย่างที่ผมบอกไปนะครับเนี่ยกดเข้ามาดูตรงprivate shop ตรงนี้เห็นปะกดติ๊กเข้ามานะครับมันจะมีให้เราเลือกอยู่2แบบก็คือแบบแรกเนี่ยจะเป็นในส่วนของตลาดกลางนะครับกดติ๊กเข้ามาตัวตลาดกลางเนี่ยเราจะสามารถเอาเงินซีนีที่เรามีนะครับมาซื้อของต่างๆได้เห็นไหมนี่ฮะแล้วก็มาเลือกซื้อได้เลยไม่ว่าจะเป็นพวกของต่างๆเนี่ยรวมถึงอาวุธนะครับนี่ชุดนะครับมีหมดเลยเห็นไหม accessory นะครับสังเกตว่ามันจะใช้ในส่วนของเซนีซื้อหมดเลยแล้วก็บางคนก็จะแบบขายเป็นเพชรก็มีเหมือนกันนะครับผมขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเอาเซนีหรือว่าเอามาเป็นเพชรเนี่ย diamond อันนี้ก็ได้นะครับอ่ะโอเคประมาณนี้นะถ้าเกิดว่า Open Beta อาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะอันนี้มันยังอยู่ในช่วง closed beta นะครับผมโอเคต่อมาก็อ่ะของอื่นนะครับก็ลองมาดูนี่ฮะมันจะมีคนขายอยู่เห็นไหมเราอยากได้อะไรก็มาเลือกดูนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับก็คืออันนี้นะจะเป็นการตั้งร้านขายของนะครับในตัวเมืองนั่นเองซึ่งถ้าเกิดว่าเราอยู่ในพื้นที่ที่มันจะให้ขายของเนี่ยเรากดติ๊กเข้ามาเสร็จปุ๊บมันจะสามารถตั้งร้านได้เลยนะครับไม่ว่าเราจะเป็นสายอาชีพอะไรเราสามารถตั้งร้านค้าได้หมดเลยไม่จำเป็นต้องเป็นพ่อค้าแม่ค้าแล้วนะส่วนเมนูต่อมานะครับมาดูตรงนี้มันจะมีAdventure Log ใช่ป่ะกดติ๊กเข้ามานะครับตรง Adventure Log เนี่ยก็คือให้เรามาทำการกดรับของรางวัลได้นะครับเนี่ยมันจะมีให้เรามากดรับเห็นไหมนี่อย่าลืมมาเลือกมารับดูด้วยนะครับนี่ฮะของจะเพียบเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นอย่าลืมมาตรวจสอบด้วยจะเป็นพวกว่าความสำเร็จต่างๆนะครับเนี่ยเราได้อะไรมาบ้างนะครับนี่เห็นไหมกดรับไปนะครับพอเรากดรับเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้มาเป็นเซนีบ้างแล้วก็จะได้มาเป็นในส่วนของตัว diamond หรือว่าเพชรบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับมันจะมีมาให้เราต่อมาก็จะเป็นในส่วนของคอลเลกชันนะครับตรงคอลเลกชันเนี่ยเวลาเรากดเข้ามาเสร็จปุ๊บถ้าเกิดเรามีของอยู่อย่างเช่นเนี่ยผมมีไอ้เจ้ากระเป๋าแมวใช่ป่ะถ้าเกิดว่าผมอยากจะเอามายัดตรงนี้ผมก็กดติ๊กเข้ามาแล้วก็เลือกเอามายัดได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดมันยัดไปแล้วเนี่ยมันจะหายไปเลยนะทุกคนดังนั้นเนี่ยก็ลองเลือกดูดีๆนะครับแต่ว่าเมื่อเราเอามายัดเสร็จแล้วเนี่ยพอครบนะครับตรงช่องตรงนี้มันจะได้ความสามารถเพิ่มเติมขึ้นมาเห็นไหมเพิ่ม ATK 1 M ATK 1อะไรเงี้ยนะครับ นี่โอเคนะครับเนี่ยมาดูได้เห็นป่ะแล้วเกิดเรายิ่งเป็นสายเติมนะครับมีของเยอะๆเนี่ยผมบอกแล้วว่าเอามายัดใส่ตรงนี้เนี่ยความสามารถนะครับมันก็ค่อนข้างที่จะ แบบเยอะกว่าคนที่ไม่เติมอ่ะนึกออกป่ะเวลาไป PVP หรือว่าอะไรเงี้ยนะครับมันจะค่อนข้างแตกต่างพอสมควรเหมือนกันนะสังเกตนะมันบวกความสามารถเห็นป่ะก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะแต่ว่ายังดีที่ว่ามัน ไม่ได้บวกอะไรเยอะมากมายนักนะครับบวกนิดๆหน่อยๆแต่ก็เป็นเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะครับผมส่วนใหญ่เนี่ยมันจะบวกแบบว่า Job EXP นะครับแล้วก็เนี่ยมีบวกในส่วนของ Bar EXP ด้วยนะครับตรงนี้ ประมาณนี้นะครับทีนี้เดี๋ยวผมพาไปเดินดูบรรยากาศด้านนอกแผนที่หน่อยกันละกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับเนี่ยกดขยายแผนที่แบบนี้ขึ้นมาก็ได้นะเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะไปตรงไหนแล้วก็สามารถที่จะกดติ๊กออกนะครับหรือว่าจะกดดูในส่วนของ World แล้วก็ได้นะเนี่ยเป็น World Map แบบนี้นะครับณตอนนี้ผมจะอยู่ที่เมืองพอนเทรานะครับผมกดเลือกแบบนี้ก็ได้เห็นไหมฮะเสร็จปุ๊บเนี่ยเห็นไหมมันจะมีบอกอยู่นะครับว่าเราจะไปทางไหนนะครับด้านบนด้านข้างตรงไหนประมาณนี้เดี๋ยวผมเลือกมาตรงนี้ก็ได้นะครับเนี่ยกดติ๊กมาเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีบอกต่อนะครับว่าคุณจะไปจัดการ monster ตัวไหนนะครับมันจะมีบอกแล้วว่าเอ้ยตรงนี้มันอยู่ในแผนที่นี้แล้วก็กดติ๊กสมมุติผมจะมาจัดการตัวนี้กดติ๊กไปเลยครับแล้วมันก็จะวิ่งไปหาแล้วแค่นั้นเองนะครับนี่โอเคเดี๋ยวออกไปเจอกันด้านนอกเลยแล้วกันนะครับมาถึงเรียบร้อยนะครับก็จะเจอ monster ที่เราต้องการจะโจมตีแล้วแค่นั้นเองนะครับผมไอตัวนี้จะเป็นตัว NPC ที่ช่วยเพิ่มเลือดเพิ่ม buff อะไรให้เราด้วยนะเห็นไหมเวลาเราวิ่งผ่านนะครับมันจะช่วยเพิ่มให้เรานะถ้าเกิดว่าเราจะโจมตีตรงนี้แล้วก็สามารถที่จะกด auto ตรงนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็เลือกที่จะโจมตีได้เลยนะครับมันสามารถกำหนดพื้นที่ได้ด้วยนะเนี่ยครับมันจะมีให้เรากำหนดได้อยู่ว่าเราจะเอาพื้นที่ประมาณไหนยังไงนะครับจัดไปแค่นี้นะครับเนี่ยก็ให้มันโจมตีไปจบนะครับง่ายๆ เมื่อกี้มีกระตุกด้วยนะครับนี่เห็นไหมเสร็จแล้วแค่นี้เองครับชิวๆมากเฮ้ยคนนี้ได้ชุดมาเหมือนผมเลยว่ะแต่เขามีปีกใส่อะทุกคนโหอะไรวะเนี่ยพูดถึงไอ้ตัวทหารรับจ้างใช่ป่ะตัวทหารรับจ้างเนี่ยเราสามารถที่จะแบบว่า up skill เขาได้นะเนี่ยแบบนี้ครับเห็นไหมเมื่อกี้ที่มันเตือนมาคือแบบว่าให้เรามาทำการ up skill มันนะครับผมแล้วก็ใส่ rune ได้ด้วยนะเนี่ยกดทำการใส่ rune ไปเลยก็ได้นะเวลาเรามี rune เห็นไหมครับมันจะใส่ให้เราอัตโนมัติแบบนี้นะครับผมมันก็จะช่วยเพิ่มความสามารถให้กับตัวในส่วนของ ทหารรับจ้างเราได้ค่อนข้างที่จะโอเคมากขึ้นนะครับประมาณนี้นะ นะครับผมก็แค่นี้แหละไม่ได้มีอะไรละสำหรับตัวเกมนี้นะครับเอาไว้ถ้าเกิดว่าผมว่างๆเพิ่มเติมเดี๋ยวค่อยมาเล่นละกันนะครับถ้าเกิดว่าได้มาไลฟ์สดก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะนะครับผมสำหรับคลิปนี้เอาไว้ตรงนี้นะว่าเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับถ้าเกิดว่ามันมีภาษาไทยเกมนี้ก็ผมคิดว่าน่าจะเล่นนะครับไว้ค่อยเจอกันใหม่แล้วกันนะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยไปแล้วครับสวัสดีทุกคนครับผม